ถ่ายด้วยหน่อยสิแอน ขอถ่ายด้วยหน่อย ถือแก้วไง
ยิ้มหน่อยนะคะ
เอาของเธอบ่มีดิ
ไม่ของพี่เหมียว
อรดี แม่สวยไหม แม่สวยไหมน้องเพชร อีกหันหน้าอีกฝั่งหนึ่งสิโอเคเอา โอ้ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเมนูสำหรับวันฮาโลวีนเลยครับบัดดี้ฮาโลวีน อร่อยไหม
อะไร
ก็จะมีครีมอาบน้ำนะครับวันนี้ขายราคาเดียวกันเลยกับแชมพูแก้ผมร่วงครีมอาบน้ำตัวนี้มีชื่อว่า Moisturizing Shower Gel Organic จากปุริสายนะครับเป็นครีมอาบน้ำสมุนไพรนะครับสูตรออร์แกนิกทำให้ทุกคนผ่อนคลายสบายตัวอาสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นในแก่ผิวพรรณตัวนี้นะครับ ห้าร้อยมิลลิลิตร ขวดใหญ่มาก ขวดซ้ำคาโตยนี่พี่น้องคาโตยน้องพลอย หนึ่งขวดปกติเราขายหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ สามขวด หนึ่งพัน บาทแต่วันนี้เราขายแค่หนึ่งขวดอ่าสามขวดเก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยมีเก็บเงินปลายทางนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยครับผม วันนี้เรามาร้านครับมาร้านแม่แอนก็มา น้องเพชรน้องพลอยก็มาครับเรามาร้านมีโต๊ะจองด้วย โต๊ะจองฉลองฮาโลวีน แชมพูตัวนี้แชมพูแก้ผมร่วงครับผม
อร่อยจังเลย
ช่วยพ่อขายของก่อนสิกินอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะได้ตังค์ที่ไหนมาซื้อขนมให้หนูเนี่ย
เห็นตาเห็นตา
เนี่ยเห็นไหมช่วยพ่อทำงานหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม
โอ้ยไฟกินขนม
โอ้โอ้พลอยกินขนมก่อนเหรอ
อุ้ยหน้าแม่ก็มีแผลเหมือนกัน
เออเจ็บถามแม่สิเจ็บไหม
เออ
อุ้ยถามแม่สิเจ็บไหม
เจ็บไหม
แม่ แม่เจ็บไหมจ๊ะ
เอา
เป่าให้แม่ วันนี้วันเออเมื่อนี้มือปล่อยผีครับ
ที่อย่างนี้คือมีเอเมนอะไรเนาะ
เอาก็มันเป็น ทับทิมไง คู่นั้นกำลัง happy วันฮาโลวีนกันอยู่เนี่ย
ครีมนวดสองกระปุกได้เลยค่ะทัก inbox ไปได้เลย
ครับ
แอดมินกำลังไล่ทยอยตอบนะคะ
พ่อยังไม่ได้สั่งยังไม่ได้สั่งอาหารนะแม่
อืม
สั่งมื้อดินเนอร์
ได้ ไปไหมไปหา ไปหาเพชรไหม
แชมพูตัวขายของช่วยพ่อก่อน
ใจใจเขาไม่อยู่แล้วไง บ๊ายบายบ๊ายบายยายๆก่อนนะคะ
คนก็เลยจะลด
บ๊ายบาย
บอกบอกคุณย่าคุณยายซื้อของช่วยพ่อก่อน
บอกก่อน
บอกก่อน
สั่งเยอะๆนะคะ บอกก่อนเร็วๆอุ้ย
อืมหือป่ะนะโอ้ยลูกลิงเลย กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับตอนนี้แอดมินเรารอตอบอยู่นะอีกสิบนาทีเท่านั้นนะครับผม แชมพูแชมพูอ๋อนี่ครับแชมพูตัวนี้แชมพูแก้ผมร่วงครับ ใครมีปัญหาผดผื่นคันรังแคปัญหาหนังศีรษะผมร่วงนะครับโดยเฉพาะคือบางเทือเนี่ยคัน หน้าตาสวยแต่ว่าหัวล้านนี้ก็เสียบุคลิกนะครับ ผมเวลาถ้ามันผมมันเหลือน้อยเนี่ยทำจัดทรงไหนมันก็ไม่สวยนะถ้าผมดกผมดำผมเส้นใหญ่ผมหนาเนี่ย ไม่จัดทรงมันก็สวยครับแชมพูกี่บาทแชมพูหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบบาทครับสามขวดเก้าร้อยบาทเฉพาะไลฟ์นี้นะครับเฉพาะใครที่กดในไลฟ์นี้เท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งครับซื้อค่ากันได้นะครับแชมพูกับครีมอาบน้ำราคาเท่ากันเอาแชมพูสองขวด เอาแชมพูสองขวดนะครับแชมพูสองขวดครีมอาบน้ำหนึ่งแบบนี้ก็เก้าร้อยบาทครับหรือเอาครีมอาบน้ำสองแชมพูหนึ่ง นะครับแบบนี้ก็เก้าร้อยบาทได้เช่นเดียวกันเพราะว่าราคาเดียวกันกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยครับและเราก็ยังมีทรีทเมนต์อีกนะครับปกติหนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบ อ่าหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบนะครับสองกระปุกห้าร้อยแต่วันนี้เราขายราคาเดียวเลยเพราะว่าเหลือน้อยแล้วนะครับกระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทนี้เป็นสูตรเคราตินเข้มข้นนะครับแก้ปัญหาเรื่องผมเสียที่การเกิดจากการดัดผมยืดผมทำสีแล้วก็ทำเคมีอยู่เป็นประจำ นะครับ กระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทเลย
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้สองเก้าร้อยใช่ไหมคะ เพราะว่าฟังไม่ทัน
อันยาสีฟันบอก
สอง
ไม่ไม่ อ๋อใช่ครับแต่ถ้าเอาแบบนี้ได้ครับยาสีฟันสองแชมพูหนึ่งครีมอาบน้ำหนึ่งก็เก้าร้อยเช่นเดียวกันครับขายไปเลย
โอเค
ขายไปเลยเหมือนแล้วกับเหมือนอันนี้มันจะหมดแล้วอันนี้เหลืออีกสี่สิบขวดสุดท้ายแล้วก็ต้องรออีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับแชมพูออร์แกนิก แชมพูแก้ผมร่วงยาสีฟันมีทั้งสองสูตรใช่ไหมครับวันนี้มีมาสูตรเดียวครับอีกสูตรหนึ่งรอผลิตอยู่เขาน่าจะส่งภายในสัปดาห์นี้แหละครับ ยาสีฟันตัวนี้นะครับหนึ่งกล่องสองร้อย สองกล่องสามร้อยห้าสิบ สามกล่องห้าร้อยบาทเฉพาะวันนี้นะครับแต่ถ้าใครเอายาสีฟันสองและเอาครีมอาบน้ำหนึ่งแชมพูหนึ่งเซตนี้ก็เก้าร้อยบาทครับผม เซตนี้ก็เก้าร้อยบาทครับ แต่ถ้าใครอยู่แถวนี้นะฮะอยากมาเจอกันตอนนี้ผม อยู่ที่ อยู่ที่ร้านมาลองเดอนะครับเรามาฉลองฮาโลวีนกันอยู่ที่นี่ได้นะครับ อยู่ที่มมสพิมพ์ใน Google